เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมมินินะครับ เวอร์ชัน 4.3.3 ครับผม นี่เลยนะครับ เป็น mod เบนเทนนะครับ ไม่ใช่สิ ลง skin ใหม่ เดี๋ยวไปดูตัวกันเลยนะครับ ครับพระเอกของเรา โคตรเท่เลย นี่เคอร์นันเบลนะครับ นี่แดฟครับผม ไดมอนด์เฮดนะครับ อาจจะไม่เหมือนก็ได้อยู่ นี่ครับเกวนครับ เอาพระเอกของเราดีกว่านะ
Lock and load, cadet. Robot units.
เดี๋ยวเอาเสียงขึ้นให้ดู ไม่อมตะ เดี๋ยวไปเล่นออนไลน์ให้ดูกันเลยนะครับ ฟ้านี่ใครนะครับ เน็ตอะไรเนี่ยเน็ต โอ้ ตายจ้อย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ลาลาเลอ พี่น้อง